เห็นเธอนุ่งกางเกงยีนจนว่าเห็นตอนที่ปลิ้นออกมาเป็นกอง ส่วนบนกับส่วนทูนหัวส่วนล่างกับพนมมันอาสูนแท้ได้นอง กางเกงฟิตจนเป็นของได้แต่ยืนสแลมองภาพน้องบาดใจ ยี่ห้ออหยังเด้น้องลาบอกอายเถิดนาสิซื้อมาให้อาย ไปแล้วหายก็วัดขนาดมันสิจักกี่บาทสิซื้อให้สามใบ ไม่ว่าจะดูมุมไหนแค่นึกเอาที่ใจก็รู้ได้ตลอดช่วง อาจเป็นห่วง เป็นห่วงใจพวงยามเห็นจนอยากตายเป็นยินในศูนย์พี่น้องในห้อง ห้องมีคนคล้องแล้วไปงามและใหญ่จังสีนี่แล้วไปนอสวดหมอตอนนู้นจุ่มกุ่มปานซุ่มลุงหินถ้าบ่มีกางเกงยีนสิซ้ำใดเด้น้อง มักเด้มักสาวใส่ยีนอ้ายบ่ได้อ่านกินแต่สิ้นมันลอตา บ่ดูกะสิว่าตายซากคันบ่อยากกะสิว่าลวงตา ใส่โชยั่วยวนอุราห้ามบ่ได้ดอกลาเพราะตาอายมันเห็น เป็นกุ้งเต้นตาแดงตาฟ้ากะบ่ยานดอกลาสมาทาใส่ชายยามโยกง่ายโยกง่ายระเบียงแต่งเห็นชัดใจมันขัดในสวงจนพวงหักน้ำนองอยากได้เด้อยากได้นอนในห้อง ไว้ในห้องเป็นดวงบอกอยากเป็นเนื้ออ่อนก่อน ลมไหลดื่มกินยีนหอดแล้ว หอดแล้วคนงามดังจันท่างามจังปังในสา สาวใส่ยินเด้ ท่านท่านโอ้ยท่านประธาน มักเด้ มักสาวใส่ยีนได้บ่ได้อ่านแต่สิ้นมันลอตา กะสิว่าตายซา คันบ่อยากกะสิว่าลวงตา ใส่โชว์ยั่วยวนราบ่ได้ ดอกลาเพราะตายมันเห็น เป็นกุ้งเต้นตาแดงตาฟ้ากะบ่ยานดอกลามาตาไทยชายยามโยกย้าย โยกย้ายระเบียดแต่งเห็นชัดใจมันกับในตัวจุดดวงหากน้ำนองอยากได้เด้อยากได้นอนในห้อง โอ้ยในห้องเป็นจังดวงบอนอยากทุ่มเนื้ออ่อนก่อน ลมไหลดื่มกินกินถอดแล้ว ถอดแล้วก็งามดังจันทรางามจนฟังในตาหักสาวได้ยินเด้
เอาเอาเพลงที่นาทีชอบหน่อย
กุหลาบแดง ไปลองมาเลย
ชีวัต เพลงที่นาทีชอบอ่ะนาทีร้องได้อะอยากฟังนาทีร้องอ่ะ
เฮ้ยอยากไปลองกุหลาบแดง
เธออยู่เมืองหลังตัวนัว ฉันนอนนาบ้านเรือนเมืองระนองเธอรับเรียนภาคเพียนได้เป็นครู ช่างหดหูสอนเสียจริงเรา เธอไปเรียนฉันไปหน้ามานาเศร้า ว่าเรื่องเรานั้นมันต่างศักดิ์ศรี
กุหลาบแดงกับมนดอกยาผ่านใจสองดอกเพลงเลิศเลย
ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์นะครับแล้วก็ขอบคุณเวทีสวยๆเครื่องเสียงเพราะๆด้วยนะครับ
นาทีรู้จักไหมเพลงเนี้ย รู้จัก
สี่กุมภาขายนาเล่นไพ่
ตรงรถขาวอ่ะแล้วเดินตรงนั้นเลย
กุหลาบแดง กำลัง กำลังบานที่ยายส่ง มอบแม่ชม ดำรงความรักไว้ ได้ลา พี่ขอฝากให้เจ้า ต่าง บักยังใจ
ดูดูมือดูมือชีวัตดูดูดูมือดูมือดูมือแห่ไว้แห่ไว้ เออ
มาจากไหนเอ๊ะ มาจากไหน
บอดบอก
ดูมือดูมือ อ่า
กุมภาวันวาเลนไทน์
ชีวัตชีวัตหมด แกทำประกันแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ที่มอง
หัวใจเรา
ยังสัก
เดี๋ยว
เท้าไปแบบ
ผู้ใดมีแถวแถวมาพอ ที่สี่กุมภายังต้องชื่อคนวันมา ทางเรานั่งด้วยกันเธอและความได้บางที่สุดทางตั้งแต่เดินมาตั้งแต่สาเธอที่ตัววันตั้งแต่ครั้ง หัวใจนั้น
บอก
หลับ
แจ้ง
มันน้ำมา เพื่อกินในความ
มีสบาย
เพื่อกินในความ
มีสบายได้
ก็ตายหายจันทร์
ตาย ก่อน
สองเสียง
ใจ
วันไหนจะทำจะเป็น
มาทางนี้มาทางนี้
ไม่สิ่งที่ขอ
ต่อไป
วันจะไม่ส่งความ กุหลาบแดง
เจ้าเอ๋ย
ขอเจ้าจงมา วันให้ตัวฉันเจ้าจงมา
เฮ้ยเฮ้ย มามวนมามวนเลย
เอามาม่วนเอามาเดียว
ขอขอโทษที่บางวนครับ
ขอความส่งไปนะ ที่ต้องให้คนสองแต่รักกันจะมาส่งไป เดินทาง
ขอโทษที่บางวน
พี่น้องแฟนเพลงผู้มีเกียรติทุกท่านมีความสุขหลายๆครับ ถัดจากมาแค่ไปก็ยังมี วงดนตรีว่าเด็ดกันต่อมอบความสุขความเชิญกันต่อครับ อย่าเฝ้าเมื่อเด้อ ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน คิดฮอดขวัญใจคนจน ที่เคยปีนต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกลายพี่ยังจำได้ใต้ต้นกระโดนสัญญา การร้องวอนน้ำตาจะหล่น ไปสาย
จอนจอนจอนหาหามาหน่อย
น้องน้อง เจ้าบ่ทำสัญญา
จอนจอน
ดอกจานบางการคนเดิมที่เราเคย
หามาดิหามาดิเร็ว มาดิเฮาอีสานหนักกว่า
สบตา
จอนจอนมาเร็วหามาเร็วเร็วเร็วมาเร็ว อย่าไปอยู่เหงามาอยู่นี่เฮาอย่าไปอยู่เหงา มาอยู่เหงามาดิ
ในหัวใจคนเก่ารักมาในหัวใจคนเก่าไรเอานางสู่สองรักฟ้าได้ใจอยู่แล้วผู้ฟังที่ฟังไม่เป็นหัวใจของหัวคนมาบอกใจ
อย่าอยู่เหงาหามาดิเร็วมาเร็วมาดิ อยู่เหงา มาดิ
จังได้นั้นเพราะใจหัวแม่ จังได้เพราะใจหัวแม่เราจังสีแดงแดงสดกับที่ถึงครับไอ้บอกของเจ้าสุดแล้ว
อย่าอยู่เหงามาอยู่เร็ว อย่าอยู่เหงาไม่ได้เร็ว
บอกว่าเจ็บมาโอ้เจ็บดอกจันเป็นพวกภาษาเด็กออกมา มองดอก
หัวใจโลกา
เก็บดอกจัน
ในสัญญา จันเลไล
เลไร น้อยน้อยการดาจงเป็นพยาน คำว่ารักก็ สุด
เอาเกี่ยวมาแม่เกี่ยวมาแม่
สะดุด
เกี่ยวมาเกี่ยวมา
ที่ในกลางดอกจาน ที่มารังเดียวได้รักแม่
ไม่ได้นะมันเขา
ดอกจานบางกลาง
ไม่ได้นะ อายคนเดียวเนี่ย
เสียแล้วตลอด
เออ
ไปเป็นกุหลาบประดับ
แต่ว่าไปตัวที่ตัวแดงบอกว่าอายคนนี้น่ะนะถ้าอยู่ในเมืองอ่ะ
ตลอดมา
เราอยู่ในเมืองมันจะหลอกคนนี้เยอะเด้อ
ถ้าศูนย์ต้องเป็นคนสู้
แต่ว่าอายผมอายคนนี้นี่
ถ้าว่าถ้าศูนย์ต้องเป็นคนสู้มาก
สัญญาเก่า พญาสัญญาเก่าผู้สาวก็บังคับเอาสุดดีก็บนความเก่าก็มาบอกก็บอกก็บอก
แน่นอนมาก
ใจไปให้เก่าเอาให้ทุกวัน
เป็นคู่แล้ว
ดอกจานสีแดง ใจแสลง วันวันหลายปีผ่าน วันหลายปีผ่าน จะบานแล้วก็ลง มันจากมาเป็นมาเป็นทาง